สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเทคนิคการประหยัดเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ อาจจะเป็นการประหยัดที่เล็กน้อยมากนะครับ แต่เพื่อนๆมองข้ามมันไปนะครับ มาดูว่าจริงๆแล้วการประหยัดเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยเพื่อนๆได้หรือเปล่านะครับ ก่อนไปเข้าเนื้อหากันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ก่อนเลยนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ เนื้อหาของเรานะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการประหยัดค่าน้ำนี่แหละนะครับ ค่าน้ำเปล่านี่แหละ ค่าน้ำดื่มในแต่ละวันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะลืมฉุกคิดไปเนาะ วันนี้ผมมาคำนวณให้ดูกันนะครับ คนเราเนี่ยต้องการน้ำประมาณ 1.5 ลิตรถึง 2 ลิตรต่อวันนะครับ เพื่อที่จะให้ระดับของเหลวในร่างกายเนี่ย เป็นปกตินะ อยู่ในระดับที่สมดุลนะครับ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนั่นเอง แต่เพื่อนๆอาจจะลืมนึกไปนะครับว่าการใช้จ่ายในค่าน้ำดื่มในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเราประหยัดได้นะครับ สิ้นปีเนี่ยเพื่อนๆมีเงินเก็บหลายบาทแน่นอนนะครับ ถ้าเราต้องการน้ำนะครับ 1.5 ลิตรในแต่ละวันนะครับ ถ้าซื้อตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยน้ำ 1.5 ลิตรเนี่ย คิดเป็นเงิน 15 บาทนะครับ 15 บาท ถ้าเพื่อนๆซื้อทุกวันนะครับ 1 ปีมี 365 วัน ถ้าเพื่อนๆซื้อน้ำเปล่าทุกๆวัน 15 บาท 1 ปีเพื่อนๆจะต้องใช้เงินถึง 5,475 บาทเลยทีเดียวนะครับ อาจจะดูเหมือนเป็นเงินที่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แต่มันก็ไม่ได้น้อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยบางคนนะครับก็ยังไม่สามารถเก็บเงิน 5,000 บาทได้เลยใน 1 ปีเนาะ ฉะนั้นแล้วถ้าเราเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นค่าน้ำประหยัดวันละ 15 บาทเนี่ย ในสิ้นปีเนี่ยเพื่อนๆก็จะเหลือเงินถึง 5,475 บาทนำไปลงทุนต่อยอดได้เลยทีเดียวเนาะ ถือว่าไม่น้อยนะครับ เป็นเงินครึ่งหมื่นเลยทีเดียวนะครับ จากการประหยัดเล็กๆน้อยๆต่อวันเนี่ยแหละครับ เพียง 15 บาทครับ ทีนี้ เพื่อนๆอาจจะเลือกทางเลือกอื่นนะครับในการดื่มน้ำนะครับ เช่นบางบริษัทเนี่ย มีสวัสดิการน้ำดื่มให้ดื่มฟรี เพื่อนๆก็ใช้วิธีการพกขวดหรือว่ากระติกน้ำจากบ้านไปกรอกที่ทำงานนะครับ ดื่มแทนก็จะช่วยประหยัดได้วันละ 15 บาทนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นสวัสดิการที่ดีนะครับ ที่หลายบริษัทมีนะ แต่ หลายๆคนเนี่ยก็ลืมที่จะนึกถึงตรงนี้ไปนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยก็คือการ ซื้อน้ำดื่มเนี่ยเราซื้อจนชินนั่นเองนะครับ จนเราลืมคิดไปว่าถ้าเราประหยัดได้เนี่ยมันจะช่วยให้เรามีเงินเก็บมากขึ้น และที่บริษัทเราเนี่ยก็มีสวัสดิการตรงนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นก็ใช้ให้คุ้มนะครับ มีเงินเหลือสิ้นปี 5,475 บาทนะ ไม่ถือว่าน้อยนะครับ ผมถือว่าเยอะเลยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆ ถ้าเกิดบริษัทไหนเนี่ยไม่มีสวัสดิการในเรื่องน้ำดื่มเนี่ย เพื่อนๆอาจจะลองเปลี่ยนวิธีก็ได้นะครับ จากการซื้อในร้านสะดวกซื้อนะเป็นเงิน 15 บาทต่อวัน ก็อาจจะลองเปลี่ยนเป็นใช้ตู้กดน้ำนะครับ ตู้กดน้ำหยอดเหรียญนี่แหละนะ ที่จะตั้งอยู่ตามชุมชนต่างๆ หรือว่าตั้งอยู่ในหอพักของเพื่อนๆเองนะครับ ก็ตกลิตรละ 1 บาท ถ้าเกิดเราต้องการน้ำ 1.5 ลิตรต่อวันเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราใช้จ่ายค่าน้ำเป็นเงินเพียงแค่ 1 บาท 50 สตางค์ต่อวันนะครับ 365 วันเนี่ย เราก็จะใช้จ่ายประหยัดมากขึ้นนะครับ เหลือเพียงแค่ 547 บาท 50 สตางค์ต่อปีนั่นเองนะครับ หรือว่าประหยัดกว่าการที่เราไปซื้อน้ำดื่มตามร้านสะดวกซื้อเนี่ย ถึง 90% เลยนะครับ ประหยัดมากขึ้นถึง 90% นะครับ หรือใช้จ่ายค่าน้ำเนี่ยเพียงแค่ 10% นะครับ จากการที่เราซื้อน้ำในร้านสะดวกซื้อดื่มนะครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อเทียบกันดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อน้ำ15 บาทนะครับ ใน 1 ปีเราใช้เงินไป 5,475 บาทใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากดน้ำดื่มตามตู้กดเหรียญเนี่ยใน 1 ปีนะครับ เราใช้เงินแค่ 547 บาท 50 สตางค์ มันก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเพิ่มมากขึ้นถึงปีละ 4,927 บาท 50 สตางค์เลยนะครับ ใช้เงินน้อยกว่าการซื้อน้ำดื่มในร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ เราก็จะมีเงินเหลือในสิ้นปีเนี่ยเกือบ 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ไม่มีสวัสดิการน้ำดื่ม ที่ทางบริษัทเตรียมไว้ให้นะครับ ก็อาจจะเลือกวิธีการใช้ ตู้กดน้ำหยอดเหรียญนี่แหละนะครับ ลองดูนะครับ เราก็ช่วยให้ประหยัดได้เหมือนกันนะ อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นกังวลเรื่องความปลอดภัยของตู้กดน้ำนะครับ เรื่องความปลอดภัยของตู้กดน้ำเนี่ยว่าใช้ร่วมกันหลายๆคนเนี่ยจะมีความปลอดภัยหรือเปล่านะครับ แล้วก็เจ้าของตู้กดน้ำเนี่ยจะเปลี่ยนไส้กรองตามเวลาหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเลือกวิธีการซื้อเครื่องกรองน้ำเนี่ยมาไว้ที่บ้านเลย มาติดไว้ที่บ้านหรือว่าติดไว้ที่หอพักของเพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็จะต้องไปคำนวณว่า เมื่อรวมค่าไส้กรองตลอดทั้งปีแล้วเนี่ยมันช่วยให้เราประหยัดได้มากกว่า 5,000 บาทหรือเปล่านะครับถ้าประหยัดได้มากกว่า 5,000 บาทเนี่ยมันก็ดีกว่าการไปซื้อน้ำดื่มตามร้านสะดวกซื้อ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะนำไปใช้ได้นะครับผมนี่ก็เป็นสาระดีๆนะครับ การเงินประหยัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ในแต่ละวันเพียงแค่ 15 บาทนะครับ อาจจะมีเงินเหลือเก็บนะครับในสิ้นปีเนี่ย เกือบมากกว่าครึ่งหมื่นเลยนะครับทำให้เพื่อนๆนำไปต่อยอดลงทุนได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนลืมฉุกคิดตรงนี้ไป ฉะนั้นแล้ววันนี้ก็นำมาคำนวณกันให้ได้ดูกันนะครับ ว่าการประหยัดเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันเนี่ยทำให้เรามีเงินเหลือเก็บมากขึ้นนะครับ อย่าละเลยการประหยัดเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วน EP หน้านะครับจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ